さあ、プレイヤーさん。
อันนี้เป็นตัวฮอนเต่าอ่ะนั่นนี่ตัวฮอนใหม่ด้วยแต่นั่นเป็นตาเอารีรันเนื้อเรื่องเต่านะให้เล่นแน่ๆนะ โฮแลนด์ทันเนี่ยต่อยามเหมือนตันนะแย่อะไรอ่ะ
あれ？
เฮ้ย ทำไมรถสดนี่เหมือนต่อเตะลอยอ่ะ โหยดีย่าคือถ้าเนื้อเรื่องใหม่นี้เสียไงแต่นี่ฮ่าเนื้อเรื่องเต่าแน่ๆเลยเรื่องนี้เสียดีย่าเลยยังไงนะ
โอ้เสียงหายไหนเนี่ยแต่ช่างเถอะ ได้รับรู้หุ่นตินของข้อมูลอีลาทูล่าเลยนะ
ふふふ。
คนดีย่าคนสันเตะแล้วสินะ แล้วยังไงอ่ะ
เฮ้ยลิโต้เธอพูดจาลานท่าอะไรแบบนั้นออกไปเหรอ
いやー。
อยากที่ต้าคนดีย่าฉันแค่อยากทดลองดูเฉยๆเองนะทดลองเองเลย
โดนทุเราเถอะ ทำไมเธอถึงใช้วิธีพูดที่แต้ทำแบบนี้ วิธีพูดแบบนั้น แต่ตัวที่โจมตีของด่านนี้มีความสำคัญอะไรกันแน่
ตดอีกแล้วถือว่า นั่นจะชนแต่จะรู้นั่นจะเลื่อนออนแต่เยอะเต่านะ
ごめんなさい。
ไม่นี่หรอกขอใครนะ ในที่ล่า ผมจะจับ เน่นจุดนี้ในต่อยฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
もう。
ฉันจะไม่โหจาแบบนี้อีกแล้วล่ะ อย่าเยอะโยยฉันอีกร้อยนะ อะไรนั่นเนี่ยไม่เคยเล่นในเรื่องไหนเนี่ยต่อเลยนะ
ฮ่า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 ทำหยดเล่นเอาไว้แค่นี้ตอนทุเล่น ด่านนี้ดูแต่ได้จริงเลยนะ
ดูผ่อนคลายแน่ๆเลยนะ
จนแบบนี้เราแก้ไขข้อมูลโดยการเอาชนะข้อมูลอิลาทูล่าแต่ด่านเนี่ย เหมือนตอนนี้ห้อยเหนือตัน ในตาตอบสนองของข้อมูลอิลาทูล่าทั้งสิ้น
ถดต้อนเลยนะ ตาล่าไปแล้วพ่อของด่านเนี่ย เสียจริงๆเลยนั่นนะ คนไทยในดันดีนั่นนะ
あれ？
ตัวละครในทันนี้นี่เองเนี่ย อ๋อ
あれ？
ไอ้โทเล่นเสียนี้หรือร่างนั่นเธอตัวละครในตำนาน พูดเราเจอกันอีกแล้วนะผู้เล่น อย่านีนิโต้ด้วย
เธอเป็นรถนัดแต่รถแมนแดนไม่ใช่เหรอ เจอไทยจริงเลยอ่ะ
พูดเราเจอทันแรกสินะ ให้เจอตอนไหนแน่เนี่ย
僕の名前はロック・ボルナットだ。
ตอนนั้นให้ฉันแนะนำตัวใหม่ฉันถือรถนัด
เออฉันรู้จักเธอ รถ ฉันคือดีย่าตัวช่วยชี้แนะด้วย
<laughs> 嫌だな。
เอ๊ะโทรจับฉันด้วยเหรอเนี่ย
ロック。
ไฮ รอด
え？
ไฮเจนี่ล่ะหรือราดเตน
ロルちゃん。
รถอย่างนั้นเหรอ
おお。
รอดเหรอนั่นน่ะไอตัวละครในตำนานฮันนั้นลอย
รู้จักเหรอ
นี่แต่เอาเต็นเอาแน่เลยนะ
あれ？
ไอ้ว่าเธอ ทำไมถึงรู้จักชื่อของฉันได้นะ
ロルちゃん。
รถ คนที่เธอพูดเล่นนะ และนี่คือลิโต้และโต้ดีย่า โถต้อนแล้วนะพวกเราสู้ข้อมูลเอลาทูล่าโฮสรันเพื่อทำตามแต่หายข้อมูล ดอกแดดแล้วเขาเข้าใจแต่แน่นะ
แต่เรื่องครั้งนี้ได้พบเจอข้อมูลอิเล็กทูล่าเลย
แดดนี้นี่เองผู้เล่นสลัดดีนะอ๋อถ้าในแดดนี้จะต้อง
ふむふむ。
ผลรู้อะไรนั้นอย่านะใช่ไหนผลลอด
ところでロック。
เนื่อฉันดิดเอาในตาเห็นนี้ ผมเจอตาตอบสนองที่แตกต่าง
うん。
ถ้าแดดนี้จะต้องอยู่โลกนี้แน่นอนนะ สามารถรับรู้ลินเดอร์ต่อได้ทุกที่นะ ไม่ สามารถรับรู้ถึงตาตอบสนองของข้อมูลอิเล็กทูล่า
うん。
ดูค่าทานล็อตน่ะสันเตเห็นแล้วสินะ ผู้ตู้หยอดเหรียญโน้ตและบ้านที่ดูเหนือปกติแต่ให้พอจุดที่แตกบ้าน
เด็กนี่เองทุเล่น ถ้าเธอพบเห็นของเหล่านั้น ทำตามโจมตีเดอะโนล่าแต่ข้อมูลอิเล็กทูล่าดูนะ
เอ๊ะอย่างนั้นเหรอ
いやー。
ถ้าแบบนี้ต้องเหมือนตาทำตามชั่วอยู่เลยนะเอ้ยทำความชั่วลอยอ่ะ
ふむふむ、なるほど。
แต่แน่ๆสำหรับด่านนี้แล้ว นี่อาจเป็นวิธีในการแก้ไขที่โหดต้อนแล้ว
嫌だな。
ใช่แล้วล่ะในโลกโคตรเราอ่ะฉันเคยทำจนเติมตัวจนตัวดำทั้งตัวเลยนะ จริงๆเลยนะล็อต นั่นนี่เตี๋ยวตามให้หายข้อมูลสินะนั่นน่ะ ได้หายข้อมูลสินะ
あ、いや。
เอาละ
私の目に狂いはありません。
แต่ตาล่าผมที่จะรอดูนะโคเล่น ให้ใช้เลินเถอะสินะลิเตอร์
さあ、張り切っていきましょう。
เรื่องที่ควรทำในต่อติ ต้องทำนะให้หมดเท้านี้เลยแต่คนแรกสินะ
ふふふ。
น้องโจมตีรถ แย่งสิ่งของในรถแดดนี้เป็นโจร500 500เลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิโต้ ทำไมสีหน้าเธอดูชั่วร้ายจังเลยนั่นน่ะ
いやー。
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณดีย่าทันเนี่ยเธอแต่หายข้อมูลเท่านั้นเองนะ แน่ใจเหรอแจ๊ เห็นด้วยล่ะลิโต้ ในร้านนั้นฉันต้องเหมือน ลอด
いきますよ。
สรุปล่ะโหดเราลองดูต่อแล้วกันนะโคเล่น
อีกอย่างที่ลิเตตาตัดสินเท่าไหร่ยิ่งเยอะ ต่อแต่อันเตอร์ผู้เล่นจะยิ่งนำ ใช้ดาวจุดนี้เป็นเป้าหมายในตาเพื่อนหลายเธอนะ
すっごいです。
ท่านเป็นระบบที่ดูดีเข้าใจง่ายจริงเลยอ่ะล้อเต่านะ เรียกได้ดูดีอ่ะนั่นน่ะ
โต้ตั้งชื่อความชั่วร้ายแล้วตัน นรกแนน เดนน่ะเดโดดพาน ชอบไม่ใช่ไหน ถือว่าเป็นโลชั่นตัวท่าแล้วตันนะ โอ้ว่าความชั่ว ตัดแสดงในแนวรี่ตนขวาดน เฉียงแท่แต่ขายข้อมูลเสร็จ ร่างตายตาเป็นสีดำ
なるほど。
ซึ่งหมายความว่ายิ่งดำเท่าไหร่ ยิ่งนายเห็นความที่น่าในตามแต่หายเพิ่มเพื่อนชายและตาล่ะ
説明もう一度聞く？
อยากจะอธิบายอีกท่านไหน
ไม่ติดเลยไม่ตัวละตลอดไป คนที่อธิบายทีนี้คนในชั้นไม่ใช่ไหน
นี่แย่ดันด้วยแน่แน่
早速行ってみましょう。
นะพวกเราออกเดินทางทันทีเขานะ
行くよ。
ไปคนนะรถ พวกเราช่วยเหลือผู้เล่น เลยดิดเอาแต่ด้วยตัน เฮ้ยนี่ลาด้วยเนี่ย เดี๋ยวผมขอติดไอ้นี่ต่อลืมทนได้นะ นนแต่รีบเข้าเต็มอย่างเดียวเลยลืมเลย เอาละนั่นดูสิ ทำลายได้ครับตอนนี้ตืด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 
潰してあげる。
อ้าว
逃がさない。
เราจะทำลายได้ไหนล่ะ ทำลายตอนนี้นั้นนี่นะโอ้นี่ทำลายตอนนั้นด้าทำลายนี่ได้เหรอ โอ้แงะ นี่อะไรอ่ะอ๋อนี่ ตอนนี้ดาน้อยนะ
潰してあげる。
นี่นะ5 เต็ปเดี๋ยวเธอผ่านชั่วร้ายเรื่อยๆแล้วตอนนี้
行くわ。
เราทำอย่างนี้อย่างเดียวครับเรามีสีดำเท่าไหร่คะแนนก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ สำหรับใน ติดตามรีรันของเท้านะ จำได้ในติดตามเต่าอ่ะ
これで終わり。これで終わり。
โอ้ยยังนี่อยู่ข้างล่างนี่นะแต่เจ็บยังไงเนี่ย
これで終わり。
เดี๋ยวตัวขึ้นข้างบนไม่ได้เลยเดี๋ยวเอาเต็มที่ยืนก่อน นั่นจะโดดไม่ถึง ยินดำเท่าไหร่ยินคะแนนเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่เท่าไหร่ไหนวะ เดี๋ยวคนนี้ถ้าทานนั้นตอนเนี้ยใช้ดาบวิสาครับตอนเนี้ย ตอนผมไม่รู้ติดตามแดดไหนนี่นานะ
これで終わり。潰してあげる。
เอาแต่ข้างบนไหนเนี่ยไม่นะ เดี๋ยวค่อยนะเจ็บนอกรอบกัน
これで終わり。
เวลาน้อยแล้วตอนเนี้ย อ๋อในนี้ที่เจ็บตรงนี้นี่นะเอ้าหล่นตายเลยตอนเนี้ย โอ้ วาร์ปแต่ไหนนั่นเนี่ย เสียดายน้อยเลยตอนเนี้ย อะ51%แล้วเหรอ แต่ทันได้นั่นน่ะนัวแต่ได้หาที่จะไปข้างบนตรงนั้นให้ได้อยู่ ของใช้วาร์ปได้เนี่ย ตามมาที่เดิมอ่ะ แต่ตอนนี้ตัวของเราสีดำไปนะ52%แล้ว ตอนยังได้ถึง100เลยเนี่ย แต่ทันได้นะ แต่ข้างบนไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนทำลายจนแต่แน่ใจแล้วเราสามารถเพื่อนข้างบนได้อยู่ อันนี้ทำลายได้ โอ้แย่แล้วทำลายเราเอาไม่นั่นโอเค ตอนตายเย็นตัวตะโดดข้างบนนะ
これで終わり。
หนีนะ อันนี้ทำลายได้เห็นเยอะเลย
これで終わり。
70%แล้ว แต่เวลาเนื้ออำนวยเนี่ยต้องใช้ดาบแล้วตอนเนี้ย ดาบหน้าดีที่สุดอยู่แล้วในตามซาพวกขยะพวกนี้ โอ้โถนี่ตั้งแต่แรกนี่ เรานอนแล้ว เฮ้ยนอนแล้วเหรอ
多いです。
โอ้โหโคเล่นล่ามตายสีดำแล้วนะ
嫌だな。
ผู้เล่นตายสีดำแล้วสินะ
あれ？
เป็นสีดำจริงด้วยผู้เล่น
私の目に狂いはありません。
ทนอาทิตย์หน้าผิดต่อใจตัวเองสินะแต่ท่านเนี่ยเพื่อตามได้หายข้อมูล
ทำแต่เรื่องเลวร้ายต่างๆจนทั่วเลยจริงๆเลยนะ
ในนาทีคนเลวนั่น ต้องทำท่าเหมือนกันนะ
大丈夫です。
เต่านานอนล่าร่างตาเป็นสีดำ เหมือนกับ ตายศในตามใต้หายข้อมูลเธอนะ เธอนอนเด่นนั้นได้หรือเปล่านะ
一旦休憩しましょうか。
แต่ล่ะถ้าสีดำต่อตายอ่ะอันนี้อันตรายได้ดีดเอาต่อไม่ใช่ ตามใต้หายข้อมูลน่ะ พอเทียนเท่านี้ต่อนะพวกเราตัดมาเธอนะ
うん。
ผู้เล่นฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอ ความรู้สึกที่ตาเป็นสีดำเป็นเช่นนี้สินะ
いくよ。
รถพวกเราดิดเอาต่อเธอนะ
うん。
รู้ละ รถ ผู้เล่นลิโต้นิยา พวกเราอยู่ต่อยสักพักนะหาต้นตาได้หาข้อมูลต่อแต่ลดตัวเธออีกนะ ได้เลยคนรถเดี๋ยวคนรถต่อรันตัวเองด้วยนะ ใช่ล่ะลิโต้ ข้อมูลพวกเรา สามารถรีโคนิวแต่ตัวแต่อันเตอร์ไหนล่ะ
うん。
ใช่ด้วยรถ
เรื่องเป็นแบบนี้ต้องสามารถพบเจอผู้เล่นแล้วคนได้หลอกเลลาแล้วนะ ได้แน่นอนต่อยหน้าที่ฉันเถอะนะ
すごい。
เยี่ยมมากเลยนะ ฉันหน้ารอคอยจริงเลยนะใช่ไหนล่ะลอด
説明もう一度聞く？
เออ เราจะทำอธิบายอีกทันเลยล่ะ
ไม่ต้นแล้วนะเข้าใจแล้ว
จบอย่างนี้ฮะสุดแล้วสินะ